สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันหยุดเราจะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดชลบุรีในหนึ่งวันนะครับผม ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมพามาวัดหลวงพี่แซมนะครับ เชื่อกันว่าวัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะไหว้พระในพระอุโบสถก่อนนะครับ แล้วก็เราจะไปไหว้พญานาค หรือว่ามีความเชื่อกันว่าพญานาคในถ้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ขอพรให้ท่านได้หนึ่งอย่าง แล้วก็จะประสบผลสำเร็จนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมความศักดิ์สิทธิ์ความสวยงามของเมืองบาดาลจำลองได้เลยครับผมครับผมหลังจากนั้นเราก็จะพาไปทำบุญต่อกันเลยนะครับ ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ แถวแถวอ่างศิลานะครับ อันนี้ก็ขอพรเช่นกันนะครับ ให้เรื่องการเงินการเรียนการงานได้เลยนะครับ ศาลจะตั้งอยู่แถวริมริมทะเลนะครับ สวยมากเลยนะครับผม โดยจุดที่สักการะนะครับ จะมีประมาณ เก้า จุดนะครับ เราก็จะวนไปรอบๆจนครบนะครับผม
เราก็ไปขอมังกร
อันนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวของ ศาลเจ้าแม่กวนอิมครับผมจากนั้นเราก็มาชมวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆนะครับ ริมทะเล บางแสนนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคลื่นแรงมากนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าเรามาเย็นแล้ว
เจ๊อย่ามาทำร้ายน้อง
ใกล้ๆกันยังมีตลาดอาหารทะเลนะครับ อาหารทะเลสดๆ หรือว่าอาหารทะเลแห้งเราสามารถมาซื้อกันได้นะครับ นั่นก็คือตลาดอาหารทะเลอ่างศิลานะครับ
เจ๊สนใจ
แล้วก็ที่ขึ้นชื่อเลยก็คือโคกหินนะครับ
นี่เหรอ
สามารถซื้อไปฝากญาติๆได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับผม ราคาถูกนะครับ ไม่แพงมากเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลครับผม แล้วเราก็จะมาปิดท้ายด้วยตลาดปลาหรือว่ามาฝากของอาหารเย็นไว้ที่นี่ก่อนกลับนะครับสำหรับหนึ่งวันนะครับ ในการเที่ยวที่ชลบุรีนะครับผม ตลาดปลานะครับเขาจะจำลองมาจากตลาดปลาของญี่ปุ่นนะครับ ใครที่เคยไปญี่ปุ่นจะรู้ดีนะครับ ว่าจะมีอาหารสดเขาจะแล่สดๆเลยนะครับ จะเป็นเน้นอาหารทะเลนะครับ ผมเป็นส่วนมากนะครับ